ไอ้เหี้ยมาภาค Sister Location มาถึงกูก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัสโอ้ยได้ยินแต่เสียง
นี่ เราไม่รู้อะไรเลยนี่ข้าม เลย
There are just certain designs that were made for these robots that we
ลืมทำซับนี้อ่านไม่ออกโอ้ โห อะไรวะเนี่ย
กูยังมืดอยู่เลยแป๊บ นึงเฮ้ยกูจอมืดเดี๋ยว
don't fully.
Welcome to the first day of your exciting new...
โอ้มาแล้วเฮ้ย
Whether you were approached at a job fair, read our ad in screws, bolts, and hairpins, or if this is the result there,
เฮ้ยแมน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ไม่ ตลก ไม่ตลก เลยนะไอ้เหี้ยมาอย่างเงี้ย เขาไม่ตลกเลยนะ
ทำไมวะ
we welcome your new career promise.
skip แม่งเลยเฮ้ยชื่อเหี้ยเนี่ย Enter name
เฮ้ยอะไรอะ Open door
Trouble with the key. Let's get to work.
โอ้ย
อืมไปทำงาน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Banner.
แมนคานท่ออย่าง
Due to the massive success and even more so the
เงี้ยกูว่าโดนแน่ๆเลยเว้ย
โดนเหรอ
unfortunate this huge, no pun intended, red
ไม่รู้อะ ทางตรงอะ
ทางตรงแคบๆนี้มันก็มีเสียวแค่ข้างหน้าเปล่าวะ
เอ้าแบบผีมันจะอยู่ๆก็คานไล่หลังมาอย่างงี้ก็ได้ไอ้ห่าโอ้เหี้ยอะไร
Now in the primary control mod showrooms.
เนี่ย เฮ้ย แมนกูไม่ ตลกนะไอ้
Let's get started with your daily tasks.
เหี้ย
เปิดไฟ
เหี้ยอะไรอะ
Oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation. Press the red button.
โอ้
Let's check the light again.
พับได้ด้วย
แล้วแล้วถ้าเปิดไฟอีกรอบอะโอ้
Excellent. Ballora is feeling like her old self again and will
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะขอฟังก่อน
be ready to perform again tomorrow. Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
มาทำ
อืม
เฮ้ยมันกูได้ยินเสียงใครกรี๊ด
อืม
เฮ้ย
ไม่ฝั่งนี้ไม่มีอะ ทำไมเมื่อกี้ฝั่ง
Let's try another controlled shock.
เมื่อกี้มี
เฮ้ยเหมือนเป็นสี่คนกรี๊ดออกมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยฟ็อกซี่
Looks like Funtime Foxy is in perfect working.
ภาคนี้แม่งสีชมพูอย่างงี้ เลยวะ
Crawl through it to reach.
ข้างหน้าห้องเหี้ยเลยวะน่ะ
โอ้อะไรเอ่ย
On the other side of the glass, let's check the light and see what Baby is up to.
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแมน แมนช่วยกู ด้วย
เอ้ยเมื่อกี้มึงพูดเหี้ยแล้วกูฟังไม่ออกเลยอ่ะเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวแล้วคือเราคานไปข้างหลังได้ด้วยเหรอ
แมน คือจบแล้วเหรอ เหรอมันเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
อะไร
ไม่ไม่ไม่ตลกอ่ะไม่ตลกอ่ะไอ้เหี้ยดูดูทำเหี้ยอะไรไอ้แมนกฎข้อที่หนึ่งของหนังผีเขาบอกห้ามสงสัยอ่ะ
อ้าวเหี้ยแล้วกูสงสัยก่อนเลยอะดิ
<laughs> กฎข้อที่หนึ่งห้ามสงสัยไอ้เหี้ยอย่านะ
กดอะไรไม่ได้เลยอะแสดงว่าเราต้องไปดูไงโต๊ะว่าเราต้องไปดู
หรอแล้วเสียงยิ่งดัง
ไม่งั้นมันไม่งั้นมันก็คงไม่เปิดให้เราอย่างนี้หรอกมั้ง
เฮ้ยเสียงมันดังหรอเฮ้ย
อะ ไหนหนึ่ง
อะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
จบอย่างนี้เลยเหรอ นายที่สองโอมาหน้านี่ก็สคริปต์
You can get out now or
ทำไมทางมันต้องยาวตลอดเลย
ท่ออากาศกูก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำยาวขนาดนี้กูก็ไม่ได้เป็นช่างนะไอ้สัตว์
แล้วทำไมไม่ทำประตูให้กูดีๆวะ
เออไอ้กูมามุดเข้าท่อทำเหี้ยอะไรเนี่ยอะไร
ไม่อยู่
อ้าวไม่อยู่ช็อตกลับมายังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Let's
ไม่พอมาช็อก
ช็อต
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเกรดเกรดดีดีไม่ไม่ไม่ไปไปก่อนแล้วไอ้
There seems to have been a synthesizer.
เหี้ยกูเสียงเหี้ยอะไรวะ
Default settings.
เมื่อกี้มีเสียงผู้หญิงพูด
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ยไอ้สัตว์ช็อกฮะ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไฟ
Motion fund Ballora Gallery maintenance vent opened.
ตาดับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
ไฟ
I don't
วะไฮ
ดับใช่
recognize you.
เฮ้ย ไฮไฮ
You are new.
เฮ้ย
I
เฮ้ย
กดซ่อนได้ด้วย
remember this scenario,
เออปิดปิดกูว่ามีให้
however.
ปิดกูก็ปิด
It's a strange thing to want to do.
มีอยู่ปิดเลยเฮ้ยแมนมึงเปิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยๆเอาเปิดเอาเปิด
มึงเปิดเหรอ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
เฮ้ยแสดงว่า <laughs> เฮ้ย
อาฮ่า
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งเจอเจอแรงเยอะเจอแรงเยอะกูมึงคิดว่าจะสู้กูไหวเหรอ
<coughs> อาฮ่า โอ้สู้ไม่ไหวหรอกไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยๆๆ
เฮ้ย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 มันง้างเยอะอย่าอย่า
เฮ้ยๆๆเฮ้ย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 
อย่า อย่า
ไม่ดีแล้วเงี้ยไม่ดีแล้ว
โอ้ เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงแรงยังวะเฮ้ยแมนก็แย่เลยอย่า
อื้อฮือ เฮ้ยๆๆ มึงกระชากแรงเกินมึงกระชากแรงเกินไม่นะอย่าอย่าไม่เอา
อย่า อย่า
เฮ้ย
ไอ้เอ้ย
โอ๊ยโต้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าก็ปิดตาเลยยืนเย้ยโจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดปิดโอ๊ยเฮ้ย
เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยแมนอี
เฮ้ยๆมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยแมนรอเอ้าปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ปิดอยู่ปิดไม่ได้แล้วอะ
ไอ้เหี้ย อย่า
เฮ้ยปิดแล้วปิดแล้ว
เออ โอ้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 
พูดอะไรไม่ได้ยิน
Thank you for your patience.
เฮ้ย
It seems that the power system cannot be restarted automatically.
เออ อ๋ อ
You will need to restart the power system manually.
อ๋ออ๋อ
Please return to the primary control module.
ไอ้เหี้ย โอ้เปิดอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
เปิดงี้ดึง
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเลย
Motion triggered.
Activate myself momentarily.
มึงยังจะให้กูกลับมาอีกเหรอ
ไม่รู้อะเข้ามาดูเฉยๆแบบว่ามีอะไรให้กูทำหรือเปล่า
กูกลับดีกว่าไอ้เหี้ยทำไมวะ
นี่ก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วมั้ง
กูไม่วะกูไม่ต้องมีเหี้ยแน่ๆเลย
กลับก่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยแม่เข้าได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วมันหายไปไหนอะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแมนต่อหน้ากูเลย
คืออะไร กูงงเลยกูเบลอเลยอะไรเนี่ยมึงตายให้ทำอะไรอะอะ
อะไรอะของกูฮะ
มึงยังรอดอยู่เปล่า
เดี๋ยวรออยู่รออยู่
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะไอ้โต้มันมี
อยู่ห้องห้อง
<laughs> มันมีนี่ข้างหน้ามึงอะเต้นบัลเล่ต์อยู่อะ
มาแล้วก็บอกหมาแล้วบอกกู หมาแล้วบอกกู
โอ้โฮกูนี่กองเลยกองสุดในนี้เลยอุ๊ยๆเหี้ยมันวาร์ปไวมากไวมาก
พี่แมนอย่าพูดให้กูตกใจดิ
มันอยู่ข้างหน้ามึงแล้วโต้เฮ้ยมันหายไปไหนอีกแล้ว
อยู่วะ ไอแมนมันอยู่แถวนี้ปะเนี่ยกูเดินได้ยังฮะ
ยังไงมันก็ นำ ตอนนี้อยู่ทางซ้าย
กู
ตอนนี้อยู่ทางกำลังมาหามึง
กูเห็นมาปาดหน้ากูไป
ใช่ๆ อ๋อต้องอยู่เฉยๆเวลาเจอมันเหรอ
It seems you are
ไอ้โต้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
taking a long time. Please proceed as quickly.
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอยู่ทางซ้ายของมึงทำไมกูตัวเตี้ยอย่างนี้เนี่ยกูโดดขึ้นไม่ได้เหรอวะถามจริงเหอะ
เข้า
อ๋อได้แล้ว โอ้โหเว้ย
You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to
โอ้ย เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูเป็นไอ้โต้ย
reconnect.
เฮ้ย
กูเป็นวิญญาณที่ช่วยมึงไม่
You must be hearing things, silly.
ได้ <laughs> กูเป็นวิญญาณที่ช่วยมึงไม่ได้
เหี้ยอะไร
Oh, calm down. I think it was just a mouse.
อ๋อ
คือให้กูทำเหี้ยอะไร
มึงต้องคอยเอ้ยโต้โต้มันมา มันมา
You must be hearing things, silly.
รอ
ทำให้มันกลับเข้าที่อ่ะ
มาเข้าที่ยังพอแล้วนะบอกกูด้วยแล้วกันกูไม่รู้กูกูกูกดก่อนเลย
กูมองไม่เห็นแล้วมันกูเป็นวิญญาณที่ช่วยมึงไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยโต้มันมาแล้ว
Oh, calm down. I think it was just a mouse.
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเราเข้าเข้าใจละเหมือนจะมาเลยวะ
อ๋อ
Everything is okay.
หึ
เออมันมันกระเถิบ
ใกล้ขึ้นเรื่อยๆด้วย
มันกระเถิบขึ้นมาเนี่ยเออ
เฮ้ยมันก็เถิบขึ้นมา
เออมันกระเถิบขึ้นมาเนี่ยกูโคตรกลัวเลย
<laughs>
เออเฮ้ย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 กลับไปกลับไปกลับไปอย่าอย่าอย่ามากลับไปกลับไป
It's bedtime. Let's go back to our stage.
เฮ้ยมันไกลขึ้นเยอะเออ
You must be hearing things, silly.
เฮ้ยโคตร ไกลเลย
เฮ้ยมันไกลมากเลย
ออกไป ออกไป
เฮ้ยกลับที่เดิมแล้วโอ้ยเหี้ยต่อกูเป็นผีกูยังรู้สึกหวาดเววเลยหวาดเสียวดิหวาดเสียว
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ตัวมันก็เถิบขึ้นมาแล้ววะ
กูเห็นกูเห็น เฮียเปิด
You must be hearing things, silly.
เสียงต่อกลับไปเออเฮ้ยอย่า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 ยังไม่หมดอีกเหรอ
<laughs>
เฮ้ยซอมมีเคียนักหนาเนี่ยเออโหอย่าอย่าอย่าได้ตาวิเศษเห็นนะเห็นนะจะลอยแล้วหมดหมดหมดสักทีหมดสักที
Great job. This
โอ้จบแล้วจบแล้ว
อืม
completes your tasks for the night. Please proceed back through the Ballora Gallery with care, and we'll see you back here tomorrow.
ฮะ ให้กูเดินให้กูคานกลับไป
ใช่
โอ้ย
อืมแต่ไม่เป็นไรโต้กูตาสว่างจีเลยนะกูโดบคาเฟอีนเต็มที่อ่ะโอ้ยมันอยู่ไกลมึงอยู่มันอยู่ไกลมึงอยู่
กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
กูมองเห็นอะดิกูช่วยมึงได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันหลอกมึงเฉยๆมันยังอยู่ไกลมึงอยู่เลย
แสงสว่างข้างหน้าน้อยนิดกู
มันอยู่ไกลจากมึงมากๆคือตอนนี้มันกำลังบัลเล่ต์อยู่อะ
มันมันคงไม่เดินมาหากูใช่ปะ
ไม่รู้
เห็นมันปะล่ะ
เห็นเนี่ยกูเห็นมันยืนเต้นบัลเล่ต์อยู่เนี่ย
เอองั้นก็ไม่น่าจะมาแล้วแหละ
มันหลอกมึงเฉยๆเว้ย
เอ้าเย้
ถูก
Using the keypad below
ไม่เลือกไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนแต่เมื่อกี้มันไม่ตลกเลยนะแม่โคตรกลัวเลย
require you to perform maintenance disconnects Funtime Freddy's,
อ่ะหมุนทำ เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อ้าวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
allowing them to try again would be an inefficient path forward.
เรียกเตอร์ แม่ มึงคิดมึง แบ็คฮอกเออ
Six
เหี้ยทอยาวชิบหาย
service other.
นั่นสิทำไมถึงทำให้ยาวขนาดนี้ด้วยนะ
แล้วก็เกิดเหมือนเดิมไหมเนี่ยกดเฮ้ย
Great.
เดี๋ยวเดี๋ยว รอบก่อนมีปลายเหี้ย
It looks like everything is as it
นี่เดี๋ยว
แต่มันมีเสียงผู้หญิงอะแต่มันเบาจัดเลยฟังไม่ออกเลย
กูก็ได้ยิน
ไอ้โต้มันมีตุ๊กตาเพิ่มขึ้นมาป่าวะข้างบนอะเรื่องมันมีอยู่แล้วอะ
ไม่รู้มีแล้วมั้งเฮ้ยให้กูซ่อนอีกแล้วเหรอแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยมันกดได้อะเอ้าจริงปะเนี่ยปิดประตู
เฮ้ย ซ่อนอีกแล้วเหรอ
Did you know that I was on stage?
เออ
ไหนให้กูทำอะไรโอ้เข้าไปในห้องนี้เหรอ
เอ้ยมันเข้าได้ก็ไปดิเอ้า
Unlike Ballora, fun for this reason it's dark
มาอีกแล้ว เอออะไร Funtime Foxy วะ
ไม่รู้อะ
as to beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything.
เฮ้ย เฮ้ย
However, use it as sparingly as possible. Proceed.
ไอ้
เฮ้ย
โอ้โห รอกูแบบเฮ้ยเฮ้ยแมนกูกำลังรีบไป
กูรอสูตรโกงเลย
เฮ้ยแมนอยู่ข้างหน้ามึงเฮ้ยมันขยับขยับปากเฮ้ย
ให้กูทำอะไรอะ
warp ไปแล้วเฮ้ยมัน warp เหรอแมนเดินได้เดิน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 โอ้ยอยู่นู่นเลยแมนเดินเดินมาเดินมาเดินได้เดินได้ตอนนี้มันอยู่นี่
ใช่เหรอวะ เพื่อตรงไหน
อยู่โคตรไกลอ่ะเดินมาเหอะ
ไปยัง
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้ไม่ได้
เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อ้าว
ไอ้เหี้ย everyone die
เรตติ้งซีเลย
Time Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark. Thing. However, use it as sparingly
อืม
ไอ้
Parts and services.
ตายแล้ว
พี่โต
แล้วกูไม่เข้าใจกูต้องทำยังไงกับมันอ่ะ
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated
กูกดรัวๆเลยไอ้เหี้ย
to not accidentally activate her.
ไป
You have been provided with a
ไอ้ ไอ้เหี้ย
อ้าวทีม
ensure you don't bump it as sparingly as possible.
อ้าว
อ่ะ
Proceed forward to reach the parts and as to not
<laughs> ตาย หมดเลย
นี่ ไงอยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งไปไม่ต้องไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ
accidentally activate her.
หรอ
ก็เนี่ยดูข้างหน้าตอนนี้มันขยับอยู่ถ้ามันหายไปก็แสดงว่ามันไปแล้ว
นี่มันมันมันอย่างนี้เหรอ เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยต่อเลยสัตว์เอ้ย
อะไร ช่างแม่งเร็วเลย
Foxy is motion flash beacon.
เฮ้ย
You proceed forward to reach the parts and
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมาต่อกันนี้ก็โกงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้ไม่ไปสักทีวะ
มึงโกงจังอ่ะ
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาตายห่ากันหมดเลย
ไอสัตว์อะไรของมันวะไอ้
Unlike Ballora, Fun Room.
โอ้ย
เมื่อกี้มันมาหนึ่งครั้งใช่ปะว่าไฟฉายครั้งหนึ่งพอไปแล้วก็เดิน
ไปแล้ว อยู่ปะวะ เอ้ย
อยู่ข้างหน้ารอไปก่อนเฮ้ยเหี้ย
อย่าเพิ่งกูเห็นแขนมันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไปแล้วไปแล้ว
มึงมาบ่อยยังไงสัตว์
เร็ว
เฮ้ยอยู่ข้างหน้านู่นเฮ้ยไอ้เหี้ยถึงแล้ว
เฮ้ยโอ้โคตรมืออาชีพเลยพวกกู อ่ะโอ้
Great job
โอ้
โห
reaching parts and service.
ยรถมืออาชีพ จริงๆไอ้เหี้ยทำไม
It seems that Funtime Freddy is out of power much
ต้อง
เฮ้ยแล้วกูต้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
easier. The
มันให้เราเปิดหน้ากาก
จมูกเหรอกูไม่กล้ากดอ่ะ
มันกดตรงไหนวะตรงนี้
Great. Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose. Great job.
ไอ้เหี้ย
The faceplates locate and
ไอ้สัตว์
เกลตันจอขากรรไกรตรงเนี้ย
work.
เฮ้ย
You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet.
กระต่ายหายไปไหนวะ เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
Great job.
เดี๋ยวกูคุมไอ้ เด็กเชียนี่เอง
Please exit the building through Funtime Auditorium, and we'll see you back here again tomorrow.
ฮะ
อ๋อจบแล้วล่ะ
จบแล้ว แล้วมันให้เรากลับไป
โอ้ย
กูต้องไปตรงไหน
เฮ้ยส่องส่องไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดินได้เลยเหรอ
เฮ้ยกูกดส่องไฟฉายไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราเราเราต้องเดินให้ฟ็อกซี่ฆ่าวะ
ฮะ จริงปะเนี่ย
ไม่รู้กูเห็นมันโดนฆ่าแล้วมันก็ผ่าน
ฮะ
ไม่รู้เห็น
ไอ้
พอเราโดนฆ่าปุ๊บมันก็เห็นปะมันไม่ขึ้นว่าเราตายเลย
ก็ เออว่ะ
เนี่ย
แล้วจะให้กูโดนฆ่าทำไมไอ้เหี้ยไม่ให้กูกลับดีๆวะ
ไม่รู้เว้ยเนี่ยมีไอ้เหี้ยรอดด้วย
เออแล้วไม่ให้กูกลับดีๆวะให้โดน jump scare ตายทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูแทบไม่ได้ศึกษาเลย
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
ไอ้โต้ทำไมตัวมึงกลายเป็นธานอสวะ
มึงเป็นอะไรไม่รู้
Shh, be still
ฮะ
and quiet.
มึงก็ด้วย ไม่รู้
พูดอะไรนะ
I think they noticed that you never.
ไม่รู้
อุ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัส
The cameras were searching for
เออเพลงเพลง
มึงขยับได้ปะ
ไม่ได้มึงว่ามันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันฮะไอแผ่นเหี้ยข้างหน้านี่วะ
เพื่ออะไร ไม่รู้อะแต่มันดูเหมือนลูกตาเหมือนกันนะ
เฮ้ยมีสคริปต์ด้วยนี่ว่ะ
มันมีสคริปต์เว้ยเราฟังมันรู้เรื่องปะวะ
ไม่รู้เรื่องอะ
<laughs> แต่เราจะเผื่อเผื่อเราได้ยินแบบ
เออ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมันเลื่อนแล้ว
อะไรเลื่อนอะไรเลื่อนเฮ้ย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 
โอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะแม่งลอยได้ด้วย
อะไรวะ
อืมอืม
เฮ้ยแจ้งเตือนเหี้ยอะไรเดินไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย
อะไรอะเอ้า
อ้าว
โดนถอดเปลือก
I'll open the faceplates for you.
ฮ่าเอาเปิดที่อะไร
That way they can find you on the cameras.
ฮะ
Now all you have to
อ้าว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
do is wait.
เหี้ยขยับได้ด้วยไอ้เหี้ยเหมือนลิงเลยวะ
I
เฮ้ยไอ้เหี้ย
is
เอ้า
for you. Your breathing and heartbeat are causing them to come loose.
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
มันให้เรากดแผ่นข้างหน้าหรือเปล่าวะ
รอ
ไม่รู้อะก็กูเห็นสีแดงๆแล้วมันกดได้ กระโดดเป็นลิงเลยใช่ไหม
ใจกูจะวายไอ้เหี้ยไอ้กูทำเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลย
เอ้ยมันให้กูหมุนนะ
เขาต้องคุมไว้ไม่ไม่ให้มัน
To come loose.
โอ้ยเหี้ย กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยแม่งมันยังรอดอยู่
เออกูยังรอดอยู่ งงดิงงดิ
งงดิ
กูทำได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยกูตายละ
กูเห็นแล้วมันมองหน้ามึงเลยก็ตายเลยเหี้ย
<laughs>
I'd recommend that you keep the spring
เออ
Your breathing and your heart too loose. Trust me.
เกี่ยวเกี่ยวแมนเกี่ยวอันนี้เกี่ยว ตายเหรอ
ยังไม่ตาย
อ๋อกูตายสองรอบเลย เฮ้ยแมนแมนมาหามึง
โอเคกูนิ่งอยู่ นิ่งมาก
เอาเร็วเร็วเร็ว นี่น่าโคตรเหี้ยเลยไอ้สัสมึงจะกระเทาะเปลือกออกทำไมวะ
นั่นสิวะ
ยังแม่งมองดูเปลือกตัวเองไงฮะ
เมื่อไหร่มันจะมาหากูเนี่ยบั๊กปะเนี่ย บั๊กนี้กูก็ชิลเลย
เฮ้ย
อ่า รู้หรอกนาเตง
แม่มันแดงแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้แท่นแท่นเหี้ยนี่มันมี มันมีหกแท่นแสดง ไอ้สิบสองแท่น มันจุเฮ้ย
ตอนนี้มึงเป็นวิญญาณอยู่เหรอ
ใช่ มันมีอยู่สิบเอ็ดแท่นแสดงว่าจุคนได้สิบเอ็ดคนเลยเหรอ
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย อ่า ไอ้เหี้ยมองไปมองมาเหมือนลิงจริงด้วย
หน้าเหมือนลิงมากเลย
เออไอ้เหี้ยแม่งลิงกักกักอ่ะ
ลิงลิง
ไม่เคยจะรักจริงๆเลย <laughs> รักไม่เห็นจริงเลยลิงกักกักตัวเนี้ย รักหลอกนี่หว่า
ให้กูเดินทะลุ
อืม
กูเดินทะลุ
แดงแล้ว แดงแล้วแดงแล้วหนู
ตายแล้วเฮ้ยชนะ
สบายสบายชิวอ่ะ ไอ้เหี้ย
ที่คือล่วงแบบ
เอางี้เดี๋ยวกูนำหน้าแล้วมึงตามกูมา
โอ้โหกูไม่ค่อยได้ยินเสียงอะดิ
โอเคมา
กูเชื่อใจมึงไอ้เหี้ย เหี้ยอีกนิดเดียว
นะ เหี้ย
นิดเดียวเองเมื่อกี้เฮ้ย
Parts and service.
อ๋อ
There is a passcode that you must enter before you can retrieve me.
อ๋อซ่อมเหรอ
Enter the code carefully. Four, one, nine, seven, seven, three, five, Eight, two, good.
โอ้
A hatch should have opened.
กูต้องกลับไปคนเดียวสินะ
แล้วกลับไปแบบเมื่อกี้นะ
I want
แล้วกูจะต้องกลับไปยังไง
เฮ้ยเฮ้ยมันบอกเฮ้ยตามเสียงของ
อุ้ย
ข้างหน้า โอ้เต็มเลย
อ้าย เฮีย
แม่มาลล่าอยู่หลังมึงเดินไปเดินไปเดินไป
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาถาเต็มกันเลยเฮ้ยมันเหมือนมีสองประตูเลย ฟ็อกซี่แม่งขักแม่งขวางหน้าประตูน้ำเงินอยู่ไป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 
โอ้ย ไอสัตว์
It seems that you have
เฮ้ย
What the fuck
accidentally wandered into a restricted area.
เฮ้ยนะ
Due to the sensitive nature of the materials that you may be exposed, allowed to leave until the cleanup crew arrives.
เฮ้ย โอ้ แมนไอ้เหี้ย ผีตัวใหม่ ระวังนะ แมน
ฮะ
So hang tight.
มีผีตัวใหม่เดี๋ยวกูช่วย ดู
Rest assured that you will be promptly rescued.
ฮะ
เที่ยงคืนเองเหรอเดี๋ยวกูช่วยดูเดี๋ยวกูช่วยดู เฮ้ยหายไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเฮ้ยแมนมันขึ้นท่อไปแล้วปิดประตูท่อ
You and it firmly.
ไม่ไม่มันมาทางไหน
ท่อบนท่อบน เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วแมน
If they find us,
กูต้องรอถึงหกโมงเช้าใช่ไหม <laughs> มึงบอกกูดี
can you trust me?
กูว่าใช่
โอ้ย
เออแมน
เออเออ
โดนอะไรวะ โดนอะไรตายวะ
หนึ่ง สองสามสี่
อ่า
ห้า
ว้าว
เอ้า ไอ้ที่ต้มทำไมมึงตายวะ
กูก็นับอยู่นะเว้ย
Enter the code carefully. One, three,
สาม
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะวันและอะไรนะ
สาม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 
สามเหรอ
เออทวีทวีมันบอกทวี
six,
โอ้ย มันบอกเซเว่นไม่ใช่เหรอ
มึงกดอะไรไป ซิกมันบอกซิก
Thing is as it should be in Funtime Auditorium. Your task today will involve more
อ้าวเหี้ย กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
Auditorium. As always, please.
nine. Good. A hat. Now you must turn back.
ใช่ป่ะ เออเร็วได้
มันคือห้องอะไร
Warning, you've entered a highly dangerous area.
กูก็ไม่รู้
อืม
เฮ้ยกูขยับไม่ได้ กูก็ยืนซ้อนกับมึงอยู่
Ballora has already been here.
มึงเห็นปะ
เห็น
มึงเห็นมันมองเราปะ
เห็น
โอ้เอาแล้วไงกอดโต๊ะกับอ้วนบายบาย
เออ
โดนหม่งเลยเฮีย
ไม้ที่หกคือมันเดินเหมือนเมื่อกี้เลยเหรอหรือว่าอะไร อ๋อไอ้เหี้ยวาร์ปมานี่เลย
มึงรอไอ้เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่มุมมองมึงเหรอเนี่ย
เนี่ยแล้วมึงคิดดูกูระวังสามทาง
เฮ้ยเดี๋ยวแมนใช้ซ้อนกันไม่ได้กูปิดให้ได้
เจ็ด มึงปิดให้กูหน่อยดิ
ตรงไหน
เก้าสิบห้าละปิดแม่งหมดเลย
<laughs> จะได้จริงๆเหรอแมนแบบมันรถไวมากเลยนะ
มันผ่านไหมมึงเชื่อกูดิ
แบบมันไวมากเลยนะ
มึงเชื่อกูล่ะเชื่อกู
หมูม่อง
มุดเลยเหรอมุดด้วยมุดคนโอ้ยกลัว
กูรู้ว่ามันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเข้ามากูก็โดนอยู่ดี
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัว
แมนกูชิบหายแล้วเลยอีกชั่วโมงสุดท้ายทำไงอะ
เฮ้ยกูรอด กูรอดจริงเชื่อกู
ชั่วโมงสุดท้ายทำไงอะ
มึงเชื่อกูดิวะ มึงไม่เชื่อกูเหรอ
กูเริ่มไม่เชื่อแล้วไอ้เหี้ยเหลือสิบแล้วเนี่ย แมน กูปิดตารอเลย
<laughs> โอ้ ย
ปิดตาเลย
เฮ้ย ผ่านปะ
ใครวะ
หนีเราไม่จะผ่านเลย
ผ่านก็เหี้ยแล้ว มาทางไหนบอกกู
อยู่ที่เดิมกูอยู่นอกห้อง
เดินยัง
ยังไม่เดินเลย เฮ้ยมันเดินละมันขึ้นมาข้างบนเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยใครใคร
อืมอย่างเงี้ยแหละยาวเลยเฮ้ยมันเดินละเดินละเนี่ยมันอยู่ข้างบนเหรอ
ไอ้เหี้ยกูกดผิด เขาเรียกว่าอะไรว่า cursor เมาส์กูแม่งเป็นเหลื่อมกับไอ้ตรงปุ่มแดง
เฮ้ยมันเดินเลย
ดีแล้ว
เอ้ยมันเดินแล้วอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ กลับไปยัง กลับไปแล้วกลับแล้ว
เหี้ยแม่ง
เอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย
อันนั้นขวา
แม่งจริงๆเรายาวเลยก็ได้นะ
ไม่
มันเดินมามันเดินมากระชากใจกูไปด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ชากใจเลยเหรอเฮ้ยด้านบนปะวะข้างบน ตรงไหนเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยแมน เอาไอ้เหี้ยเอาชิบหายแล้ว แมนบอกกูบอกกู
อะไร กูยังตายอยู่เลยกูยังไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมา
ขอดูแค่ประตูนี้นะกูเชื่อว่ามึงสามารถคุมสองประตูที่นี้ได้
อืมเริ่มเลย เออกูคุมได้อยู่แล้วเพื่อน
กูเห็นมันวิ่งมากูกดเลยมันยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่เดินมาแล้วนั่นแหละเพื่อนหน้าที่มึงแค่นั้นแหละแล้วกูก็จะบอกว่าไปละไปละเฮ้ยมาอีกแล้วนั่นมันตัวมาอีกแล้วนี่
<laughs> หน้าที่กูแม่ง หน้าหน้าที่กูโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
ไปละไปละนี่ไงง่ายไหม
กระจอกมากเลยหน้าที่กูไอ้เหี้ยไม่คิดสภาพมึงแบบเป็นเด็กเฝ้าประตูแล้วแม่งแบบนั่งข้างๆกำแพงแล้วกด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 อย่างเดียวอะรอเขาฝั่งรอ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาในฝั่งกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นดิวะชอบฝั่งมึงวะเนี่ยไปละไปละเฮ้ยมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันดูรักมึงเนาะไปแล้ว
ไม่ได้ยินกูพูดเหรอ
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วจริงไปแล้วจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมือกูเกือบลั่นไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาด้านบนเฮ้ยมาอีกแล้ว
ฝั่งกู
ไปแล้วไปแล้ว
กูแม่งหน้าที่กระจอกหน้าที่กูกระจอกแต่มันมาฝั่งกูเยอะสุดอะ
มาอีกแล้ว เออนั่นดิวะมันไปแล้วแต่น่าจะมาอีกแหละเอ้า
ไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่ทัน
กูกำลังจะบอกให้มึงกดค้างไว้ก่อน
<laughs> ยันเช้าเลยกูกูรอดแน่ๆไอ้เหี้ยแบตขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูถ้ากูจะให้กูดูผีมึงต้องปล่อยกูออกไปข้างนอก
<laughs> ไม่เปิด
มึงต้องสุ่มกูปล่อยมึงต้องสุ่มปล่อยกูออกไปข้างนอกมันอาจจะไม่อยู่ก็ได้หรืออาจจะอยู่ก็ได้ตอนเนี้ย
ไม่เปิดไอ้เหี้ยไม่เปิดไอ้สัตว์กูปล่อยอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเปิดข้างขวาเถอะกูอยากเห็นผี
ไม่ถ้ามึงถ้าเกิดว่ากูเปิดถูกประตูเข้ามาในห้องกูอะ
<laughs>
กูเปิดอันไหนมันก็เสี่ยงมันก็มาเลยไอ้เหี้ย
มึงเชื่อกูมันมีอยู่สองแฟกวิธีเว้ย
ไม่เชื่อยิงยาสู่คณิตศาสตร์มาเกี่ยวกับไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
มีสองแฟกวิธีจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงแค่เปิด
ไม่เอา ไอ้เหี้ยกูจะผ่านอยู่แล้ว
ทางซ้ายเปิดซ้าย ไม่ปล่อยกูออกไปข้างนอก
ไม่ปล่อยมึงต้องอยู่กับกูยันเช้าเนี่ยไอ้เหี้ยตีห้าแล้วเนี่ยตัวมึงขยับได้ไวแค่ไหนไอ้สัตว์เย
กูขยับไวมากเลย
้ นี่ไอ้เหี้ยผ่านละกู <laughs>
เป็นการผ่านที่ที่ขาดจริงๆเลย